เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ไปทำกิจกรรมมอบความรักให้กับเด็กๆ ที่สถานสงเคราะห์เด็กชาย บ้านปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมกับหลานๆค่ะ โดยพลเอกประวิตรได้ร่วมร้องเพลงทรงอย่างแบดกับเด็กๆ อย่างสนุกสนาน พร้อมทั้งร่วมถ่ายรูปและโอบกอดเด็กๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและมอบความรักให้แก่เด็กๆ ในโอกาสวันวาเลนไทน์เดย์ที่ใกล้จะมาถึงนี้ และได้ร่วมตักไอศครีมแจกเด็กๆด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศในงานนะคะ ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานครื้นเครงของเด็กๆ โดยเด็กๆ ได้ขอถ่ายรูปร่วมกับลุงป้อมไว้เป็นที่ระลึกก่อนที่จะจบกิจกรรมอย่างมีความสุขค่ะ